สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวเป็นบ้านของเรานะคะ วันนี้เราจะมาผัดวุ้นเส้นกันนะคะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ กับกระเทียมค่ะ วันนี้กระเทียมซอยนะคะ กระเทียมซอยของเราก็จะประมาณ สิบกลีบค่ะ ผ้าไปไหนหมด อ่า กระเทียมซอยสิบกลีบนะคะ เมื่อกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ดู เดี๋ยวจะกดกล้องลงสักนิดนะคะ เมื่อกระเทียมจะเหลือง เดี๋ยวให้กระเทียมเขาเหลืองนิดหน่อยนะคะ ให้กระเทียมเหลืองนิดนะคะ จะได้หอมๆค่ะ กดกล้องลงหน่อยนะคะ อ่าละค่ะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ กดกล้องลงหน่อย ในกระทะของเรานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ เอา เอากุ้งก่อนนะคะ กุ้งไปผ่านน้ำปลาสักนิดนะคะ แช่ไว้มันจะได้แบบหอมๆค่ะ ผัดค่ะ จากนั้นก็จะใส่ วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นสดนะคะ วันนี้สามสิบกรัมค่ะ เป็นวุ้นเส้นสดค่ะ ถ้ามันแห้งก็พรมน้ำได้นะคะ เอานิ่มๆหน่อย เร่งไฟได้นะคะ เมื่อกี้กลัวกระเทียมมันไหม้หอมค่ะ นะคะ กุ้งไปผ่าน เขาเรียกว่าไปผ่าน เอ่อ น้ำปลานิดนึงเวลากินไปถูกกุ้งจะได้แบบเค็มๆรสจัดดีค่ะ อร่อยค่ะ นะคะ เมื่อกี้น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ น้ำปลาไปอยู่ที่กุ้ง ตอนนี้เราก็จะเพิ่มซอสนะคะ ซอสหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สองหยดค่ะ สองหยดค่ะ นะคะ หอมค่ะ หอมนะคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แตงกวาค่ะ แตงกวาวันนี้เยอะหน่อยนะคะ กินแตงเยอะๆค่ะ อะไรคะเนี่ย มะเขือเทศค่ะ สองลูกค่ะ แตงกวาสองลูก มะเขือเทศสองลูกค่ะ นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ให้หอมๆค่ะ ผักนุ่มๆหน่อยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นผัก เก็บจากข้างรั้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าใบตำลึงค่ะ ยอดตำลึงค่ะ ยอดตำลึงประมาณ สัก ห้าหกยอดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ กินผักเยอะๆค่ะ <laughs> วันนี้เส้นเลย ผักไปบดบังเส้นหมดเลยค่ะ ไปบังเส้นหมดเลยเส้นน้อยวันนี้เส้นห้าสิบกรัมค่ะเป็นเส้นสดนะคะวุ้นเส้นเส้นสดค่ะเดี๋ยวให้ผักนุ่มๆหน่อยนะคะนี่ค่ะ ชอบน้ำตาลก็หยอดน้ำตาลได้นะคะแต่คนทำไม่ชอบค่ะ น้ำตาลก็ตามชอบค่ะ กินหยอดก็อร่อยค่ะเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ กินหยอดหมายความว่ามี เอฟ ซี ถามว่ากินหยอดหมายความว่าอย่างไงกินหยอดก็คือทำพริกน้ำปลานี่แหละค่ะแล้วเวลากินก็เอามาหยอดใส่ช้อนค่ะแล้วก็กินค่ะ นะคะเอาละค่ะผักน่วมแล้วนะคะนี่ค่ะ เต็มเต็มกระทะค่ะ โชว์ค่ะ <laughs> ดับไฟค่ะ โชว์ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> น่ากินนะคะ เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟ เสิร์ฟได้เลยค่ะ อ้าวตายแล้ว อ่า เสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักใส่จานนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะกุ้งเราตัวใหญ่นะคะวันนี้ อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ จะพบกันนะคะครั้งต่อไปค่ะ วุ้นเส้นผัดนะคะ สวัสดีค่ะ เสิร์ฟใกล้ๆค่ะสวยงามค่ะ